สุขภาพดีอย่างง่ายๆ ด้วยการอาบน้ำ หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ การอาบน้ำของคนในประเทศไทย เป็นกิจวัตรที่มักจะกระทำกันเป็นประจำในทุกๆวัน เนื่องจากประเทศเราเป็นประเทศที่ร้อนชื้นทำให้เราจำเป็นต้องอาบน้ำอย่างน้อย 2 ครั้งต่อวัน เพื่อความสะอาดและเพิ่มความสดชื่นต่อร่างกาย การอาบน้ำเย็นและอาบน้ำร้อนมีข้อแตกต่างกันดังนี้ ประโยชน์ของการอาบน้ำเย็นจะสามารถสร้างความสดชื่นหลังจากอาบน้ำได้เป็นอย่างดี แถมยังสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ผิวทำให้ดูเปล่งปลั่งคลายง่วง แถมยังช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายได้อีกด้วย ข้อเสียของการอาบน้ำเย็นไม่เหมาะกับคนป่วย อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายให้มีความอ่อนแอมากขึ้น อีกทั้งยังทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดผิดปกติ รวมทั้งผู้ที่ภูมิคุ้มกันตก เนื่องจากอุณหภูมิร่างกายลดลงอย่างรวดเร็ว สามารถที่จะทำให้เกิดภาวะช็อกหมดสติได้ ประโยชน์ของการอาบน้ำอุ่น การอาบน้ำอุ่น อุณหภูมิระหว่าง 27-37 องศานั้น สามารถที่จะช่วยผ่อนคลายความเครียด บรรเทาความปวดเมื่อย คลายกล้ามเนื้อของร่างกายได้ ช่วยในเรื่องการนอนหลับให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถทำความสะอาดผิวหนังได้ลึกและสะอาดกว่าน้ำเย็น เนื่องจากน้ำอุ่นจะทำให้รูขุมขนเปิด สามารถขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างทั่วถึง โดยเฉพาะสำหรับสุภาพสตรียังช่วยเรื่องระบบการไหลเวียนของเลือด และบรรเทาอาการปวดเกร็ง ปวดท้องได้ ดังนั้นการอาบน้ำให้สุขภาพดี นั่นก็คือ 1. ในเวลาเช้าควรที่จะอาบน้ำเย็นเพื่อสร้างความสดชื่น 2. ในเวลากลางคืนควรที่จะอาบน้ำอุ่นเพื่อให้ร่างกายผ่อนคลาย 3. ในขณะอาบน้ำสามารถที่จะอาบน้ำอุ่นและน้ำเย็นสลับกันได้ เพื่อกระตุ้นระบบการหมุนเวียนของเลือด 4. การอาบน้ำไม่ว่าอุณหภูมิใดก็ตาม ควรจะปรับสภาพร่างกายก่อนอาบน้ำทุกครั้ง โดยการเอาน้ำรดหน้าหรือพรมบริเวณลำตัว เพื่อป้องกันการช็อกจากการหมดสติ และอาการวูบเฉียบพลันระหว่างการอาบน้ำ 6. หลังจากที่ออกกำลังกายหรือเสียเหงื่อเป็นจำนวนมากเกินไป ไม่ควรที่จะอาบน้ำทันที ควรเว้นระยะประมาณ 30 นาที ข้อสุดท้ายไม่ควรที่จะอาบน้ำในทันที หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จ ตามทฤษฎีการแพทย์แผนไทย ความเย็นของอุณหภูมิของน้ำจะดับไฟย่อยทำให้อาหารเกิดภาวะการย่อยยาก ควรที่จะเว้นระยะไม่ต่ำกว่า 1-2 ชั่วโมง ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันดูนะคะ
เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ